สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเล่าฝันพารวยและท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปใหม่เป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้ฟังก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็มีฝันตัวเองด้วย ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ <coughs> เริ่มจากฝันแรกเป็นฝันของปังเองนะ ปังไม่แน่ใจว่าวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์ ปัง สาวว่าวันจันทร์นะ ปังฝันเช้าวันจันทร์ ฝันแรกอะฝันว่ามีคนมาจัดเลี้ยงงานวันเกิดให้ ปังเกิดวันที่สิบเจ็ดนะ อายุสามสิบเก้า แล้วก็ฝันต่อว่า หวยมันออกข้างล่างเจ็ดห้า แล้วสักพักหนึ่งอะเขาบอกว่าข้างบนน่ะหนึ่งศูนย์หนึ่ง แต่ตอนเช้าวันเสาร์อะปังฝันว่า ได้จับอึ แล้วก็เอาผ้าน่ะห่อ ไม่รู้อึใครมันกองอยู่อะ จะเอาไปทิ้งอะค่ะ ตัวเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งอะปังชอบเพราะว่า วันก่อนที่มีคนฝันนะ ที่เขาบอกว่า ไปซื้ออะไรแล้วเด็กบอกห้าสิบ เขาไม่เอา เขาไปซื้ออีกร้านหนึ่งราคาสิบบาท แล้วก็ตัวเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง คุณแม่แตงโม ตอนนี้แกเรียกสามสิบล้าน งวดนั้นนะออกศูนย์สาม แล้วงวดที่แล้วแกเรียกสองร้อยล้านเนาะ ออกสองศูนย์ มางวดนี้แกได้เงินเยียวยาจากรัฐบาล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัวเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ ถ้าใครชอบก็ลองติดติดเอาไว้นะคะ ต่อมา ผู้หญิงฝันวันพุธที่สิบสาม เขานอนในรถ ก็ฝันว่าเห็นต้นตะเคียนต้นใหญ่มาก เราก็ยกมือไหว้ แล้วมีผู้หญิงชุดไทยเนี่ย เดินมาขึ้นรถที่เราอะจอดอยู่ เรารีบลืมตา ไม่เห็นอะไรแต่เห็น รถเนี่ยจอดอยู่ในปั๊ม แล้วแฟน <coughs> แล้วแฟนก็ขับออกมาจอดรอลงของ เราก็ครึ่งหลับครึ่งตื่น ได้ยินเสียงผู้ชายคุยกัน เสียงดัง ผู้ชายผู้หญิงคุยกันเสียงดังรอบๆรถที่เรานอน จอดอยู่ลืมตาขึ้นมาก็ไม่มีอะไร ทะเบียนรถเขาหกศูนย์หนึ่ง ไม่ได้มาบอกตัวเลขนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่สิบสอง เขาบอกว่า ผีบอกให้ตามทุกงวด บอกว่าถ้าถ้า อยากได้หัวหมู เขาบอกเลขสามสี่สามห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันใกล้เช้าว่ารถยนต์ตัวเองน่ะไฟไหม้ ที่ท้ายกระบะ ฟางอยู่ในกระบะด้วยทำให้ไฟไหม้ตรงทะเบียน ทะเบียนรถ ห้าเจ็ดเจ็ดแปด คนนี้เล่นหวยรายวันนะคะ ออกลาวไปแล้ว ห้าศูนย์แปดเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่สิบสาม ฝันว่าถูกหวยบนล่างแล้วก็สามตัวโต๊ด จำได้แม่นเลยเลขออกเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็ข้างล่างหนึ่งแปด พอตัวเองถูกหวยเนี่ยเดินทางกลับบ้านไปเจอเด็กทารกเพศชายเลยเก็บมาเลี้ยง ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่สิบสาม ฝันว่าแม่ค้าทอนเงินแบงค์ร้อยให้ แต่เป็นแบงค์ร้อยขาดครึ่ง เพิ่งสังเกตตอนกำลังจะซื้อสมุด เราก็ตกใจแล้วพูดว่า เอ๊ะเงินขาดจ่ายไม่ได้แล้ว ทำหน้าเซ็ง ค่าสมุดเนี่ยสามเล่มหกสิบบาท ก็เลยเอาแบงค์ยี่สิบอะจ่ายไปแทน ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ที่สิบเอ็ด ฝันว่า เห็นเป็นคนแก่ถูกจับหรือว่า เสียชีวิตนี่แหละ แล้วเขาบอกว่าให้ดูเลขตรงที่แกนั่ง ที่แรกมองไปในฝันเนี่ยเห็นเป็นสี่ห้า เขาบอกนี่นี่ดูใหม่ดูใหม่ มองอีกรอบเห็นเป็นสองห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่เก้า ฝันว่าอยู่ในน้ำไม่ลึกประมาณเข่า มีเด็กผู้ชายบอกว่าหกแปด แล้วเด็กคนนั้นน่ะก็จมน้ำเสียชีวิต แล้วมีผีผู้หญิง พยายามดึงเราเอาหัวจมน้ำ แล้วพูดว่า อยากกินของเซ่นไหว้ ให้เราเนี่ยทำให้หน่อย ในฝันเราบอกว่าเรามีตังน้อยไม่ถึงร้อย เราจะเอาที่ไหน ผีก็พยายามพูดว่าทำให้เราหน่อย แล้วหันมาหาเด็ก จมน้ำเสียชีวิต ในฝันเนี่ยเราอะหายใจ มากๆ เพราะพาลูกคนอื่นมาจมน้ำเสียชีวิต แต่ก่อนเด็กจะจมน้ำเสียชีวิตเด็กบอกตัวเลขหกแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่สิบสาม ฝันว่ามีคนเอากุ้งมาขายให้ เยอะมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆ ขายให้โลละสิบบาท ถูกมาก หนูเลยซื้อมาเยอะมากๆ จนขนกลับบ้านเนี่ยไม่ไหว ฝันนี้ดีมากเลย มีคนเอากุ้งมาขายให้โลละสิบบาท เขาบอกว่าถูกมาก ถูกมากต้องออกแน่นอนเลยหนึ่งศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่สิบสาม อันนี้ฝันเมื่อวาน ฝันว่าเดินไปผ่านต้นไทรเป็นไทรคู่ รากใหญ่ต้นใหญ่สูงมากๆ ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน บรรยากาศเย็นๆ พอเดินผ่านระหว่างกลางต้นไทรทั้งสองต้น ก็มีคนพูดขึ้นว่า เลขเลข แล้วก็มองไปที่กิ่งไทรใหญ่ ที่เหมือนโดนตัดแล้วแห้ง เห็นตอนแรกมีเลขเจ็ด ตัวค่อนข้างใหญ่ ถัดไปเห็นเลขเล็กๆ หนึ่งศูนย์ พอมา พอมองไปอีกรอบเห็นเป็นแปดศูนย์ เลยพูดขึ้นว่าเจ็ดแปดศูนย์ พี่ผู้หญิงอยู่ข้างๆก็กระโดดแบบดีใจว่าเลขเดียวกันเลย เขาบอกในฝันเนี่ยเหมือนจะเป็นหวยรัฐบาล ฝันแม่นบ้างไม่แม่นบ้าง เมื่อวานออกฮัน เอ่อ หวยลาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้าศูนย์แปดเจ็ด ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่สิบสาม ฝันว่า มีคนวางกระเป๋าไว้ห้าคนตามวันเกิด หนูเลือกวันพุธและเอาเงินวางลง ยี่สิบหก บาท และมีเหรียญอังกฤษหนึ่งปอนด์พร้อมกับอธิษฐาน หลังจากนั้นขอกระเป๋าที่วางตามวันเกิด เขาให้มาหนึ่งใบสีดำ กำลังเดินไปเรียนก็มีตำรวจมาจับไว้ ว่ายังไปไม่ได้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่สิบสาม ฝันใกล้ๆ ฝัน ให้ฟังใกล้ๆหวยออก เอ้ย งงอะ ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดขาวผมยาว บอกหวยแต่เขาไม่ได้พูดเป็นตัวเลข เขายกมือบอก เขาบอกหนูว่า ถ้าถูกให้ทำบุญให้เขาด้วยนะ สี่ศูนย์ ตัวเลข สี่ศูนย์ เนี่ย เป็นตัวเลขที่เราบวกลบตัวเลข เอ่อ สามหนึ่งเก้า กับ งวดที่แล้วออกอะไรอ่ะ สามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งกับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งบวกกัน บวกได้ สี่ศูนย์ห้า ตัวเลขน่าจะลงสองตัว ไม่ สี่ศูนย์ สี่ห้า ก็ศูนย์ห้า แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่สิบสาม ฝันว่าที่บ้านจัดงานอะไรไม่รู้งานใหญ่มาก ไม่รู้ว่าหนูเนี่ยไปสร้างบ้านให้แม่ตั้งแต่ตอนไหนหลังใหญ่มาก พ่อกำลังอาบเลือดให้ผู้คนกินบนบ้าน หนูก็กิน อยู่ดีๆมีผู้หญิงแก่ๆแก้ผ้าโชว์ต่อหน้า แล้วยื่นเงินแบงค์ร้อยให้หนึ่งใบ หนูถามว่าเงินอะไร เขาบอกว่าให้ทิป บ้านเลขที่คนฝันนะคะ หกสิบสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่สิบเอ็ดฝันว่าได้เหรียญหลวงพ่ออะไรสักอย่าง ข้างหลังเหรียญเขียนปีพศสองห้าสองห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสองฝันว่าซื้อไข่มาหนึ่งแผงใส่ถุงกลับบ้าน ถือมานั่งบนรถได้ยินเสียงคนทัก ระวังไข่แตก พอมาดูไข่แตกเลอะเต็มกระโปรง ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสองฝันว่านั่งลุ้นหวยรัฐบาลกับเพื่อนจำได้แค่สามตัวบน หนึ่งศูนย์สี่ ในฝันไม่ถูกเพราะว่าตัวเขาเนี่ยซื้อสามศูนย์กับห้าศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสองฝันว่าไปซื้อขนมห่อละห้าบาทเลยเอาสองห่อ แต่ยายที่ขายให้อ่ะเอาสามห่อบอกว่ารวมเป็นสามห่อสิบอ้าวความฝันหมดแล้วนะคะปารู้สึกว่าปางจะใส่วันผิด คิดว่าวันนี้วันอะไรอ่ะปางน่าจะหลงวันแน่เลยเนี่ย วันนี้วันที่สิบสี่วันพฤหัส สิบสามวันพุธ สิบสองก็ต้องวันอังคารบางฝันเมื่อวันอังคารแต่บางเขียนเป็นวันอาทิตย์หมดเลยอ่ะเออวันที่สิบสองมันวันอังคารเนาะบางใส่เป็นวันอาทิตย์บางเขียนผิดค่ะทุกคน วันนี้วันที่สิบสี่เนาะก็คลิปนี้มีฝันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อาจจะมีอะไรผิดพลาด เพราะว่าบางทำงานเยอะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึง ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ